สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี เนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวสิบแปดพี่น้องทักทายสบายดีทั้ง เอฟ ซี เก่าเลยจ้ะ เอฟ ซี ใหม่นำเด้อที่ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า DREAM นะเว้าไวได้สิพยายามเว้าช้าๆเด้อพี่น้องแต่มันเป็นเพียมีแต่อยากเว้าไวๆเนาะมื้อนี้พี่น้องหลังจากที่ เห็นหมากโมไว้แล้วหน่วยหนึ่งอยู่ในสวนเนาะเบิดสวนมีหมากโมอยู่ประมาณสามหน่วยใหญ่ใหญ่กว่าหมู่น่ะหน่วยหนึ่งพี่น้องก็เลยสิไปเบิ่งเนาะสิไปซิมหมากโมกินข้าวสวนว่า มันสุกแล้วบ่พี่น้องเขาเจ้าบอกว่าถ้าเครือมันตายนะมันสุกเนาะแต่ว่า DREAM ก็สิไปซิมมื้อนี้เนาะไปกับปันทองเนาะสิไปอัปเดตสวนอู้หญ้าจนสิตายพี่น้องเอ้ยมันแดดแดดแห้งๆฝากเพิ่นตั้งปีได้เด้อ เดี๋ยวหมูเด้อไปเอาหมูใหม่กินเด้อ เอาแตงโม หากินแตงโมเด้อ
มีแต่คนมาขอทานว่าแถวนี่ นั่งกระจอดอยู่นี่
เดี๋ยวให้มัน
อุ้ย
โอ้ เอาเสือ
เสียว
พอ โอ้บ่ปานใจล่ะบักเล็บแมวพี่น้องกล้าสิไป
สายแดก
สายกินพันทองสายกินวะฮะเสียซองกินวะ พันทองสายกินเนาะอืม ฝากเป็นกำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ กำลังไปเนาะ พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดสวนแล้วแหละมาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดฮู้แดดแห้งเลยพี่น้องสามโมงแล้วน่ะที่จะตีเพิ่งแม่งเนาะ นอกก็ เออเปิดก่อน เป็นแบบว่า ตามมากพี่น้องเด้หยายนี่ฮะ เริ่มเคี้ยวนี่แหละ พันทองของโค้งเนี่ย โอ้ยยาวแห้งเลย เคี้ยวมาแหย่อยู่ แดดแห้งนี่พี่น้องเออ แดดปะโถอู้หามาบ่งทัวเขาก่อน เอาทัวให้ไม่แห้งเถอะ โอ้ย แห้งเรียกจะมาเละเลย อะไรนี่ฮะเก็บมันทัวมาก่อน
เหลือเก็บ
เก็บมันทัวก่อน พี่น้องมึงเนี่ยมันทัวนะ มันทรงสิลอด อู้หาหมังม่วงหมังนี่นะเนี่ยดู เอาบังก่อนอันเด
โอ้ขึ้นยืนนี่เลย ลีนหับน้ำหนักได้ได้นะ
เดี๋ยวพี่น้อง
นี่
หอยอันตัวอยู่พี่น้อง
กับด้วยนี่นะ
เนี่ยมันอยากเงาแหละเบิ้งดูหันมาเนี่ย
ลีหับน้ำหนักได้ได้
เบิ้งดูเดี๋ยวพี่น้องหน่วยนี่นะ
มันสิบ่หยอดมันสิบ่
พี่น้องหน่วยนี่นะอือ
มันสิบ่
ตอนนี้เขาเก็บมังถั่วกันเนาะ เก็บมังถั่วกันเด้อพี่น้อง เก็บมังถั่วก่อนเด้อ เก็บถั่วก่อน ถั่วก็อยากเคี้ยวๆเนาะตามอากาศ โอ้ย สิตำได้อีกบ่ฮะ
โอ้
หวันใจพันทองพี่น้องน้ำสาง สองสี่ยังสี่ทอนี่ ยังสี่ทอ โอ้ยนะ งานน่ะ
แม่
โอ้
ลุกแล้วน่ะ
พี่น้องบรรยากาศกันนึงนะ แดดฝดโฟ
น้ำที่บัง
พี่น้องตอนนี้ฮักก็มาเบิ่งหมูแล้วห้ามสิชูอยู่ฮะ ตามมาพี่น้อง พี่พี่ ฝนมันทันตาได้เลยฮะ เอาเลยเนาะ
อืม
พี่น้องเด้ หมูดีหมากหมากเดียวในสวนที่ว่าใหญ่นะ เอาเนาะฮะมาหูชุกแล้ว เบิ่งกว่า เนาะฮะ
อืม
เอาวะ
เออ
หมูหมากเดียว หมูหมากเดียวในสวน ที่ว่าใหญ่นะเอาเลยนะฮะ
อืม
กวนมันเท่าไหร่ตายเดี๋ยวเตยพี่
ก็มันนี้น้ำ
จ้ะ
ไง
โอ้ใหญ่สุด เอาเนาะ
อืม
เอานะฮะ
อืม
ปิดเลยดะ
เออ
จะดี
เออ
ปิดปิดขวัญมันหนังเลย เดี๋ยวพี่น้องอ้า มันซุกแล้วมันดังแบบนี้เนาะพี่น้อง ฮะ
ใช่
สู้สู้สู้ฮะอันนี้มันสิแตกนะ
เยอะเห็นเขาเจ้าเขาเจ้าอันนี้หมูนี่นี่
มันสิแตกเลย
เขาเจ้าสัตว์เอา
ได้แล้วได้แล้วก็เมื่อตอนนี้นะพี่น้อง แบบเด็ดๆนี่นะข้างหลังดีให้หน้าพญาพิมพ์เนาะแล้วอันน่ะ เราดำแบบว่าเราอันทดน้ำเนี่ยพี่น้องเราเห็ดเป็นไหเดียวงามๆนะ บอกงูเห่าตอนนี้เดียมกับเก็บมาอย่าหอยนะเนาะ หน่วยเดียว เด็ดๆอะไรพี่น้องเออบรรยากาศนะ
อันนี้กะก็สิเมื่อยเนาะเอาหมูหน่วยเดียวเมื่อ
เนี่ยหาหน่วยนี่ก็มีจ้ะสามหน่วย
อีกสามทิศได้กินเด้อ
เอาบ่กว่า ที่ว่าชุกเหรือเจ้าน่ะ
อ้าว
เอาเต้งเฮิงเดียวก็ของหูหน่วยน่ะอันนี้พี่น้อง หนึ่งสี่หน่วยนะคะทายดีกว่า
อู้ยังอ่อนอยู่เนี่ยบีบยังอ่อนน่ะ
ทายมันกว่า อันนี้หน่วยหนึ่งเลยกะ
แม่ง บีบยังอ่อนน่ะ
สอง มึงกว่าพี่น้อง
เนี่ย
สามหน่วยนี่เด้ เอามาเอามาหนึ่งกินป่ะวะ
หัว
เอาแล้วมันบ่สุกเหรอฮะ
สูหันใหญ่ตะกี้ยังน้อยน่ะ
แม่นว่าได้หน่วยนี่ก็ดีไปเบิ่งกว่าห้าหน่วยน่ะ เอาหน้ามือหนึ่ง
บ่ มาหนึ่งก็ได้นะ แม่นกินนะ
โอ้ต้นมะพร้าวพี่น้องห้ามต้นมะพร้าว นี่พี่น้อง
อู้
มะเขือเป็นเจยอันนี้เป็นหมากนะฮะ อันเดียวหมากหนึ่งมึงกว่าปืดเบิ่ง
เดี๋ยว
ปืดเบิ่งก่อน มะเขือ
เดี๋ยวแหละมาหนึ่ง
ไป พี่น้องดีมได้หมากหูหมากหนึ่งเลยเมื่อยังอยู่สี่หมาห้ามเอานะ
หมู
เอามันมันไม่ชุบหรอ
นี่น้อยน่ะอ่อนน่ะว่าก็ได้
เอาไปต้มกิน
บ่
เอา เอามาต้มกินก็ได้ ห้ามพายอยู่นี่หรือพายอยู่เหือน พายอยู่นี่เลยก็ไม่ให้
อยู่เฮือน
พายอยู่นี่แหละแล้วก็เอาเครื่องนึงมาให้ซุมอีแม่
บ่อยู่เฮือนแล้ว
เอากินสองคน เอ้า เอาพายอยู่นี่นะกับไปกินอยู่เฮือน
อยู่เฮือนน่ะก็จะหลุดเลย
ไอ้จะเลือด
มันสิสุกบ่สุก
เออมาพายอยู่เฮือนใช่ไหม มันสิบ่แตกก่อนมาฮะ
บ่แตก
จุดดี
มันสิแตกง่ายเลย
อ่ะ อยู่คนละรถเต้น ตึงตึง แตกฟัวบ่ได้กินชับ ทำอีบราสิพาญี่ปุ่นห้ามว่า
สุกอยู่บ่
เอามาเซอร์ไพรส์
เด้ โอ้พี่น้องสุกอยู่
โอ้ยสุกแล้วดังคลองคอคอ
โอ้ยแม่นบ่สุก
เออ
อ้าวครับ
แม่
ย่างย่างแหนนตึงๆอยู่
อู้นะ
อ่าตัว
มันเป็นห้อยนะ น้อยกับตารถ
ว่าอ้าพี่น้อง ว้าว
ตอนตอนแรกนะแม่
งมอย่าเลี้ยงปลูกได้นี่
โอ้ยห้าวผู เทียงเดียวแล้วก็กงไปผูกกงเอาผูกทั้งนั้นนะจือได้อยู่จะผูกทั้งผูก
ประปานสิปากเอ
พี่น้องตอนแรกว่าสิปลูกอยู่ฝุ่นเออสิว่าสิพาอยู่ฝุ่นมาเนี่ยมันทำว่ามาให้แม่เซอร์ไพรส์สิอิงเด้อเอิดอิงมาฮะเอามามีดอ่ะเอิดเอิดอิงเลยล่ะ
เอาอีกมั้ย ปาดมึงดู
เอิดอิงไว้ อิงมากินมาหูหวาน
หวานอยู่บ่วะ
ดุนแห้งเลยโอ้ยใจเปลี่ยนแม่มันมีอีกสี่หมาหาหมา
ง่ายอยู่
ซ้ำ
จิกปั่นนี่
โอ้
เฮาว่าสิเอามันลวกกินแหละ ว่าสิเอามันเนี่ย้
โอ ย โม่ยังมันใหญ่พี่น้อง
ฝนฝนกับไปล่นไปเล่นเนี่ยเอามากินเสย
มา
เสียเอิดอิงมาเด้อมึงแม่นผาครับ
มันแดดมากพี่
ค่อยปาดเอาค่อยปาดเอา
หรือหมูไปกินดิ
เอาแม่เอาผ้าเอาน้ำมาแม่ลูกโตมา
เอากระโตกว่าล่ะ กระโตกไม่เอ่ยนะ
โตน้อยนั่น
เอากระโตกเอามากกว่า
เออโม่บ่
เออหมูบ่
อ้าวอ้าวขอบใจก่อน
แม่แม่ เออเออเออ
กินนะ
เออเอาไว้
กินนะ อย่ากินมันนางโยมันอยากกิน
อืม
นางลง
นั่งทานั่งทาเออนั่งทาเด้อ
ปาดหัวดู
ว่าทา
ปาดหัวได้หวานสีแดง
หากระโตกมากัน มูดีใจตัวมือตัวมือ
อ่ะตัวมือก่อน ตบมือไว้
พามากครับแข็งแรงเลยสิหัวอยู่
ถูถูก่อน นบมือซะก่อนนบมือใส่ เอฟ ซี พี่ยังทำอย่างได้เงินนะไว้ ไว้ไว้เด้อ
พี่ซาลาอิงว่ะอุ้ยนุ่มหมูหมูใหญ่อยู่เอียง ใหญ่
อืมหมูใหญ่
มันสิชุกอยู่บ่ล่ะ อ้าวเอามาฮะ
ไม่ชุกซ้ำ
ใช่
พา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 
พี่น้องเบิ่งมันลุ้นกันอยากกี่บ่ท่านผู้ชม
อย่ากินแล้วนะอ่ะพาอู้พี่น้อง โอ้ย
ขวัญยังเคี้ยวลึกๆ
รุ่นได้ว่ามันสิสุกหรือบ่สุกพี่น้อง ถ้าบ่สุกน่ะแม่น
หมูใหญ่ หมูใหญ่ บ่ปาดหัวมันสิลุ้นก่อนเอาต้องปาดเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยมันแดงอยู่บ่อยากกินเลย
บ่สุก บ่สุกวะ
เบิ่งขวนมันน่ะบ่ต้องสิสุกพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่นลีเนี่ยงูบ่สุก <laughs> โอ้
สุก
สุก
ยหัวขวนก่อน
สุกแม่ แม่
พี่น้องหมูบ่สุก
สุกกะจ้าน่ะ อืม สุจ้าน่ะ
หมูบ่สุกพี่น้อง
บ่สุก
อ้า
อ้า
บ่สุก
เป็นแขวกว้าง เอาไว้เพิ่นยังดอดสัวเด้องิมนึง
เออ
อ่ะ
อาหารไปฟ้อนมันเนาะ
บ่แล้วก่อน
เอาไว้หมดเลย
เอาเอาป้านแหละ
อืมพี่น้อง
อ่าเห็นบอกเป็นแขวกว้างพี่น้อง
คือสุกอยู่ในหนึ่งสุกหลายเต๋อที่มันนาแถวพี่น้อง
เออ
ให้หรือว่าให้หรือว่ามันสีขาวเขียนแลนโยกบันทองบอกเก็บไหม
อยากแห้ง
บันทอง อาหารอาหารเด็กๆกันนะฮะอ่ะ
เดี๋ยวผมกินก่อน
โอ้บันทองซีนเด้อ
อืมหวานอยู่
อ้าว พูดจาก่อน
ทุจาก่อน
อ้าวคนละพี่อ่ะทุกจ้า
ทุจ้าทุจ้า
ทุเออ <laughs> น่ะเอาเบอร์หิปานให้คนละเพียงเลยเลย
หมงโม่บ่สุกกะเนี่ย กะอันนี้เปลือกมันเอาไว้ให้งัวเด้อ
ใช่อยู่บ่ฮะ ฮะเสียอยู่บ่
อืมจ้ะ
อ่ะฮะ จ้างมามาห้ามแล้วบอกเขาเก็บมาเออ ต้องยกยกโทษของห้าม
มันทันละสุก
มันกำลังสิสู้อีกทิศหนึ่งบุจ้ะ อ้าว มีเตะ เยี่ยงกินให้เอฟซีบางนาปีหนาทุกคน
พี่นะพี่หนามาลูก
ซาเบิ่งแน่มีดนะ
ผู้หนานะ
เบิ่งแน่มีดนะ
มึงมึงเอือพาก่อน
ผมเบิ่งแน่มีดเข้าแน่
ไปสิพา
มาเมียเหลืองสิมึงดู
หวานอยู่บ่ใช่หรอ เออ แต่ยิ่งว่าหวาน หวานอยู่บ่เอียง
น่ะโอ้ย บ่มีปากบ่ฮะ
เบิ่งแน่มีดนะ
เอาปากไปให้แม่ห้ามไปถือกล่องให้แม่กิน
หมูปลูกเองก่อนพี่น้อง ว้าดีใจได้ถึงหมูปลูกเองเธอน่ะ อืม
ใช่อยู่ไหมมันหวานอยู่
วันด้านหน้าตายค่ะ
ปวดหน้าตาย
ชุดหยอดชุดหยอด
ลูกหยอดตัวตัวเจ้าของไอ้จังนี่
แซ่บแซ่บ
เสียอยู่แบบบางสิ เทียมมากินของงูแค่มันแดงนะเทียมมากิน มากินได้ไหมไม่ได้ลากไปกินได้หมูของดีไม่หน่อยไม่ได้สวนมีหน่อยมีหน่อยเดียว มากินเด้อ
ไหวแล้วหน่อย
หวานแดงแดงนะ
เด้อป้าเอาอย่างว่าพ่อลูก
พยาดอนกับสัวแล้วนะพยาดอน
เมื่อนั้นช่วงหมูทอง
ฮะมาเบิ่งกิน อืม
แสบอยู่เป็น
ขนาดบ่สู้ค้างยังซ้ำนี่
หนองหมูนะพี่น้อง
ขนาดบ่สู้ค้างยังซ้ำนี่พี่น้องมาเด้อมากินเด้อใส่อิงแซ่บอยู่ล่ะ เออว่ะอืม
อิง
เผื่อมาเอาไว้เด้อลูกมันมั่ว
เออพี่น้อง
ใส่ยุง
มันก็หวานซ้ำนี่แล้วมันบ่สู้ค้าง อืม
หอมลูกขาทั้งวัน
กินน้ำแน่
หวานอยู่
ป๊าดจะท่าขาเด้อ
อืม เปลี่ยนที่สองเลย
พี่น้อง
ลูกขากูเลี้ย
เป็นตาแดงแท้เนาะพี่น้องเนาะโอ้โห
พอดีงาม
แดงเลี้ยงหมูนะ
หมากเดียวมันสวน
เรียมกินแน่
อ่ะสิปานให้
มากินเด้อนะ
เอาไปให้พวกกินน่ะ
อ่ะ
อะไรให้งัวเนี่ยชวนหรือว่ามันชน
หัวเอาพี่นี่น้ำต้นต้น
ว้า มันสิได้เลยนะ
เอามาแม่มาแม่
อ่ะชาครีมกินไปหน่อย
สบายดีพี่น้องสบายดีจ้า
จะไปใช้มาแล้วคือบ่คือบ่มันลงคลิป
อาบน้ำมาแล้ว
หอม
เอฟ ซี ไว้จะเอาข่อยสิเลือกติดตามเจ้า
อีแม่ดินไป
<laughs> อ่ะเสียอยู่เคีย ชุ่มหนาเพิ่นพี่น้อง
แมวดินไร
หนาเพิ่นนะ เสียอยู่บ่เคีย
อืมอืม
ขนาดมันบ่สุกขาวยังหวานอยู่เติมเนาะ กระเซ็นสีสุกแห้งสีหวานแล้ว
คือไปกินขนมเลย
อ่าน้าสาวกินด้วยเสียอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
เสียถ้าอะไรกินเสียบเนี่ย
อ่าเปลือกนึง
เออพาอะไรก็แบ่งไว้ให้พอสัวได้สามีเนาะ
มีผลอยู่พี่น้องเอ้ย
พอสัว ฮันเด้
มันพันชุกคักก็ไปเอามันมาเนาะตาลมาตี
เดี๋ยวมันหยานะ
ห้ามบอกห้ามว่าเก็บเอาเก็บเอาน่ะ
หวานอยู่หรอวะ
หวานเติบอยู่
วันอยู่
ห้ามพาเครื่องอะไร
หมูบ่ได้ใส่อันยาเนาะ
บอ
มักโมธรรมชาติพี่น้อง
โม่ปลอดสารพิษอ่าอิงอยากกินอีกแล้วนะซ่าให้นะ
เอาอยู่วะลูก
หมูอีสานปอดอีปอพี่เจ
<laughs> พี่ปอบ
อะไรนายมันที่มาลายเนี่ยเนาะ
พี่ปอบพี่เป เอามา กินละกินละกินละ อ่าน้องอิงเห็ดแล้วอ้าวพูดจาก่อน อืมหมักของหมักเสาอิงได้พี่น้อง ของหมักเสาอิงเด้อ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิ
หมูนะ
ไปเก็บหมกหมูอัน
หมูไฮโซ
หน่วยนี่หน่วยใหญ่สุดในสวนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวพี่อยู่พี่พี่ไรอยู่พี่
เอาเป็นอย่างกินน้ำเขาบัด
อ้าว ท้องตัวนี้มีกับบ่อยากเอาอ้าวอยากกินน้ำยุ่ง
อาคาเลยพี่น้อง
ตัวนี้ก็มี
เบิ่งป่านเห็นไหม
พี่น้องสักกินสิไปสิเกี่ยว
เอาไปไว้ให้เมียดอนเด้อ
ไปส่งเครื่อง
สิไปส่งเครื่องเก็บหมกหมูมากินถ้าแม่นป้าไหวอีกสักสี่หามื้อมันสิสุกกว่านี้เนาะตัวนี้ก็หวานอยู่ได้พี่น้อง
เอาไว้ให้ ไว้ เมียดอนเด้อเอาหามาไปไว้ตู้อีกอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับเด้อพี่น้องเด้อพอดีพอยังในด่วนสัวไปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบาย
เอา
ได้ไหม